นะฮะ
สะดวกคุยไหมครับ
คุยครับคุยได้ครับคุยได้ยินดีครับยินดีที่เข้ามาทักทาย
ได้
รู้จักครับติดตามอยู่
ยินดีครับผม
<laughs> ติดตามอยู่
มา
ติดตามอยู่ครับ
ก็ ไอ้ผมอยากทราบเนี่ยครับผมลืมไปครับ กฎหมายสร้างบ้านถ้าสมมุติว่าผู้รับเหมาเนี่ย ลงรับตังค์ไปแล้วเนี่ยครับผมใช้เวลากี่ปีที่ว่า
ครับ
จะไม่สิ้นสุดในการสามารถยังฟ้องได้อยู่ครับผมหากมีหลักฐานครบ
ได้ครับมัน ได้ครับก็เป็นการปิดสัญญา เป็นการปิดสัญญาจ้างทำของ
ครับ
เป็นการปิดสัญญาจ้างทำของครับ โอ้ผมจะสู้ไหวเหรอ
ครับผม
พีเคเขาไม่ไหว
นี่ครับเป็นการ การ พีเคด้านกฎหมายนะครับ
ได้ครับเป็นการปิดสัญญาจ้างทำของครับ
ก็คือว่า ใคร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 เบื่อหนีผมก่อนได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครถ้าสมมุติว่ามีเพื่อนๆอยากติดตามถามเรื่องทนายเกี่ยวกับพี่ได้ไหมครับ
อืมครับ
ได้ได้ไหมครับถ้ามีเพื่อนๆอยากกระโดดข้ามไปติดตามพี่แล้วถามเรื่องทนายเวลาพี่ออนไลน์อยู่ได้ไหมครับ
ยินดีครับ ได้ครับได้ครับ ผมเป็นผมเป็นผมเป็นกรรมการสภาทนายความภาคหนึ่ง
อ่าก็คือว่า
แล้วก็เป็นกรรมการสภาทนายความจังหวัดชัยนาท
อืม
มีหน้าที่เผยแพร่กฎหมายของสภาทนายความจังหวัดชัยนาทครับเผยแพร่มามากกว่า
อืม ครับ โอเค
สี่สิบ ปีแล้วครับ เป็นนักจัดรายการวิทยุ
ยอดครับ
เป็นนักจัดรายการวิทยุด้วย
อืม
ขอบคุณน้องชาลีเป็นอย่างสูงผมไม่คิด
ครับ
<laughs> ว่าจะได้รับเกียรติ เมื่อวานก็ไปขึ้นห้องคุณแพรรี่มาเพราะว่า
ตอนนี้เพื่อน
มันมีการเข้าใจผิด มีการเข้าใจผิดกัน เพราะว่าผมให้ความรู้กฎหมายล้วนๆนะแต่มันมีการตัดคลิปก็ธนาธรรมราชแต่ผมไม่ได้ถือสาอะไรเนาะ
ครับ
กลายเป็นคนดังโดยชั่วพริบตาแต่โดนด่าไง <laughs> มาถึงก็ มาถึงก็ใช่ไปกราบตีนเด็กอะไรผมก็งง ครับ
อ่ามาผมขออนุญาตเข้าเรื่องผมก่อนนะครับขออนุญาตนะครับ
อ่าได้ครับได้ได้
ผมอยากทราบว่ากฎหมายหลายคนที่ไม่ค่อยทราบสมมุติว่าเราโดนผู้รับเหมาที่ก่อสร้างเนี่ยโกงเราไปโกงตังไปเรียบร้อยและหนีไปเนี่ยระหว่างเนี้ย
ใช่ครับ
เราสามารถ ไว้ระยะได้นานเท่าไหร่ที่ยังสามารถแจ้งความเขาได้
อายุความเนี่ยอายุความฟ้องคดี
ความของ
ถ้าถ้าเป็นการจ้างทำของเนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะสองปี แต่ถ้าแต่ถ้ามีเจตนา
สองปี
เจตนาที่จะเบี้ยวจะโกงอ่ะ จะหนีอ่ะอันนั้นก็ต้องตีให้เป็นคดี เรียกฉ้อโกงประชาชนหรือฉ้อโกง ตีเป็นคดีอาญา
ครับเป็นคดีฉ้อ
แต่ก็ต้องปรับแจ้งความภายในสามเดือนแจ้งตำรวจภายในสามเดือน
ครับ อืม
มีอายุความแจ้งความร้องทุกข์
ครับผม ฮะ
ครับขอบคุณ
ซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยคนที่กำลังจะสร้างบ้านเนี่ยต้องต้องต้องเรียนรู้ไว้ระดับหนึ่งด้วยนะครับเนาะเพราะว่าเผื่อเพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าเกินแทบในประเทศไทยเนี่ยแทบจะเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยพอเซ็นสัญญาสร้างบ้านแล้วเนี่ยปัญหามีตามมาแน่นอน เพราะว่าเนื่องจากเงินที่ผู้รับเหมารับไปเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเงินหมุนที่ต้องเอาไปหมุนต่อก็เลยจะทำให้บ้านของเราที่กำลังสร้างเนี่ยมันช้า หรืออาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้
ครับ
ก็เลยว่าเพื่อนจะต้องรู้กฎหมายด้านนี้ไว้ด้วยนะครับผมหลายคนอาจจะไปยอมและที่สำคัญมากที่สุดนะครับการสร้างบ้านต่อให้สร้างกับคนสนิทไม่สนิทเนี่ยเพื่อนๆต้องทำสัญญานะครับหลายคนชอบไม่ทำสัญญาจริงนะครับเพราะว่าเพราะว่าเห็นว่าสนิทเห็นว่าอะไรเงี้ยแล้วพอถึงเวลาสุดท้ายเนี่ยมันทำให้ให้ ให้มีปัญหากันปุ๊บเดี๋ยวทำอะไรไม่ได้
คืออย่างนี้นะครับ
ก็แนะนำนะครับการจะสร้างบ้าน
สัญญาสัญญาจ้างทำของอ่ะ
อ่าครับผม
ถ้าตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์เนี่ยแม้ไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือก็ฟ้องร้องกันได้
ครับผม
ว่าจ้างทำของมันไม่ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ
อืม ฮะอืม
แต่ เวลาทางคดีเนี่ยทำสัญญาไว้ดีกว่า เพราะว่าถ้าไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือเวลาเป็นคดีเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าผิดสัญญาข้อไหน
ใช่ครับผม
ข้อตกลงอะไรในรายละเอียดนะครับใน
ใช่ใช่
detail อ่ะ เช่นการรับส่งงาน
ใช่
มันไม่มีข้อตกลงเนี่ยว่าผมจะส่งงานยังไงแบบไหนเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะไปที่เรื่องเดียวคือทำงานไม่
ครับ
ผู้รับจ้างทำงานไม่เสร็จ ส่งงานไม่ตามเวลา
ครับ
หรือผิดสเปค
ครับผม
ประมาณนั้นนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับขอบคุณมากๆ
และอีกเรื่องหนึ่งถ้าสมมุติหลายคนเจอปัญหาว่ากำลังสร้างบ้านแล้วสร้างบ้านอยู่เรียบร้อย ผู้รับเหมาหนีไป แล้วระหว่างเนี้ยที่เราอ่ะไปแจ้งความผู้รับเหมาคนเนี้ย เราสามารถสร้างบ้านต่อได้ไหมหรือเราต้องให้จบคดีความนั้นก่อน
ได้ครับได้ ก็ถ้าถ้าเอาแบบชัวร์เนี่ยก็มีการแจ้งบอกเลิกสัญญาจ้างก่อน
ต้องบอกเลิกสัญญาจ้างก่อน
อ่าให้มันชัดเจนว่าเราแจ้งสัญญาบอกเอาทำหนังสือเป็นหลักฐานนะนะฮะ เดี๋ยวนี้มันสามารถใช้เทคโนโลยีอิเล็กเพราะว่ากฎหมายมีการแก้ไขใหม่
ครับ อืม
เขาเรียกว่าพยานอิเล็กทรอนิกส์
ครับผม
ถ้าเราไปคุยแชทคุยไลน์กันแล้วเนี่ยเราก็ใช้ไลน์เป็นหลักฐานได้ ว่าผมขอบอกเลิกสัญญาจ้างคุณเนื่องจากคุณผิดสัญญา แล้วรอไม่ได้แล้วแล้วเราก็จ้างผู้รับเหมาคนใหม่ทำต่อแล้วเราก็เรียกค่าเสียหายได้
ทนาย ครับทนายอย่าปาดผมนะครับผม
ครับ
คะแนนคะแนนกลัวกลัวโดนปาดครับเอาเล่นครับก็คือว่าอ่าขอบคุณมากครับในข้อมูลนะครับชัดเจนเลยก็ถ้าสมมุติว่าใครที่กำลัง ทำการก่อสร้างอยู่แล้วผู้รับเหมา ดันหยุดหนีไป เรายังสามารถสร้างต่อได้แต่ว่าต้องไปทำอะไรก่อนนะครับ
ทำหนังสือบอกเลิกสัญญา
ทำทำกับใครอะครับถ้าเขาหนีไปแล้ว
บอกเลิกสัญญาจ้าง ครับ โดยใช้พิมพ์ทางไลน์ก็ได้
ถ้าถ้าเขา ถ้าถ้าเขาหนีไปแล้วเราทำกับใครอะครับ
ถ้าถ้ามันมันมีมันมีไลน์เดี๋ยวถ้ามีไลน์คุยไหมถ้ามีไลน์คุยก็ส่งทางไลน์ครับ
ถ้าเขาแบบหนีบล็อกไลน์อะไรไปหมดแล้วเงี้ยเราจะทำยังไงครับ
อ๋อถ้าไม่มี ถ้าไม่มีก็ไปตรวจสอบทะเบียนบ้าน ทะเบียนบ้านทะเบียนบ้านเขาอยู่ที่ไหน ถ้าไม่มีก็ไปขอคัดที่อำเภอ
ครับ
ทนายความสามารถไปคัดทรสิบสี่
อืมอืม
เพื่อให้รู้บ้านที่อยู่เขาแล้วก็ส่งไปรษณีย์ครับส่งไปไปรษณีย์ยังภูมิลำเนา แล้วก็ทะเบียนตอบรับ
โอเค ได้วันนี้ขอบคุณทนายมากเลยนะครับ
อ๋อยินดีครับยินดีครับขอบคุณมากๆเช่นเดียว
แต่สิ่งที่ผมจะบอกเลยนะครับไม่รู้ทนายจะยอมรับเหมือนผมไหมสิ่งที่ผมเจอมาตลอดเลยนะครับไม่ว่ากี่เคสกี่เคสนะครับพอสุดท้ายคุณไปตามนะครับคุณไม่ได้เงินคืนแน่นอนยากมากๆอันนี้คือเรื่องจริงที่ผมเจอและทุกคนต้องยอมรับนะครับอันนี้อันนี้อันนี้ทนายก็ ว่ามันจริงเหมือนกันไหม
ครับครับ
ใช่เพราะสุดท้ายเราเราต้องมาเสียตังค่าตามค่าอะไรอีกมากมายนะครับใช่ไหมพอถึงเวลาแล้วก็ยืดเยื้อสุดท้าย
ใช่ครับ เรียกค่าความ สามารถเรียกเรียกความเสียหายได้
ใช่สุดท้ายต้อง
เรียกค่าความเสียหายได้
ใช่สุดท้ายต้องมาจบ ต้องมาจบด้วยการผ่อนผันจบด้วยการอะไรยาวจนสุดท้ายเจ้าของบ้านเองเนี่ยที่จะเป็นคนหยุดตามเองนั่นแหละนะครับผมโอเคก็จบเรื่องทนายนี้ไปขอบคุณมากนะครับทนายที่มาร่วม
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับคุณนั่นเลยครับขอบคุณมากๆสุดยอด
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากๆวันนี้ก็ได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่งจากท่าน แน็กชาลีนะครับ นี่กำลังสร้างบทบาทใหม่เนาะ <laughs> ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับสวัสดี